เดียวครับ
ร่วมไหมคนเดียวเลยนะคะ จบเลยนะคะ ลูกค้าก็นิดนึงทำไมถึงเลือกที่เอกออโต้คาร์ลพบุรีอะคะเพราะว่าหนูคิดว่าพี่น่าจะดูหลายที่
ใช่เวลาที่
เนาะ <laughs> ทำไมถึงเลือกที่นี่อะคะ
มันไม่ผ่านนะ
อ๋อที่อื่นไม่ผ่านเหรอคะ
ใช่ครับ
ไม่ผ่านทำไมถึงไม่ผ่านนะคะมาที่เรานะคะ ผ่านเร็วไหมคะพี่ผ่านเร็วไหมกี่วัน
ก็เร็วครับประมาณ2 วัน
2 วันเนาะได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็พี่คะลูกค้าเลือกถูกแล้วนะคะ มาเต็นท์ถูกแล้วนะคะ เราดันให้ทุกเคสอยู่แล้วนะคะ จัดที่ไหนไม่ผ่านก็มาที่เอกออโต้คาร์นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เซลเนอยู่ที่อำเภอแก่งคอยนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้ส่งคันที่2แล้วนะคะ ก็อยู่กับพี่ต้นเนาะ โอเคจ้ะ พี่ต้นนะคะ ตอนนี้อยู่ที่แก่งคอยสระบุรีก็คือทำงานอะไรอยู่ที่ไหนจ๊ะ
เป็นรอพอครับ
ไปรอพออยู่ ที่มหาลัยจุฬาสระบุรีนะคะก็
จุฬาครับ ครับ
อายุงานเท่าไหร่คะตอนนี้
1 ปีครับ
1 ปีนะคะ เต็มๆเลยแต่แล้วเป็นพี่เป็นคนแก่งคอยเลยไหม
ครับ ใช่ครับ
อ๋อคนที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ ไปเลือกซื้อรถเจอเพจที่เอกออโต้คาร์ได้ยังไงคะพี่ เพราะว่าไม่ได้ไปดูรถเนาะ
ก็ ไม่ฮะ
ไม่ได้ไปดู
เข้าที่ Facebook
เขาเข้า Facebook นะคะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือซื้อรถออนไลน์กันหมดแล้วนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้กังวลเลยนะคะไม่ได้มาดูรถสักคนเลยนะคะ แล้วก็เป็นยังไงบ้างพอรถมาส่งแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับ
รถสวยเนาะเลือกคันนี้ตั้งแต่แรกเลยไหมคะ
รู้สึก ก็
ดูหลายคันไหม
เห็นคันนี้ก็เลยจิ้มเลย <chuckles> จิ้มแล้วก็ส่งให้น้องเขาไปเลย <chuckles>
<laughs> ผ่อนถูกด้วยเนาะน่าจะผ่อนถูกผ่อนเบาๆนะคะ ตอนนี้พี่ต้น เงินเดือนอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ15,000
15,000แล้วมีผ่อนภาระผ่อนอะไรอยู่ไหม
ก็ผ่อนมอเตอร์ไซค์คันนี้
ผ่อนมอไซค์อยู่กี่เดือนกี่ปีแล้วจ๊ะ
ประมาณ5 เดือนครับเดือน
5 งวดแล้วประมาณ5งวดก็คือลูกค้ามีประวัตินะคะ
ครับ
แล้วลูกพี่ซื้อคนเดียวเลยไหมใช้คนค้ำใช้คนร่วมไหมคนเดียวเลยนะคะ
คนเดียวครับ
จบเลยนะคะ ลูกค้าก็อายุงานด้วยนะคะ เป็นคนพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็คือจองนะคะ9 บาทเข้ามาในเพจของเรานะคะ ก็ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะคะฟรีประกันภัยภาษีพรบนะคะ แล้วก็ของพี่ได้พิเศษนิดนึงคือค่างวด2งวดไปเลยขับฟรียาวๆไปเลยนะคะน่าจ่ายทีมกราปีหน้าเลยนะคะ ก็ได้มีเวลาเก็บเงิน <laughs> เนาะแล้วถามพี่นิดนึงทำไมถึงเลือกที่เอกออโต้คาร์ลพบุรีอะคะเพราะว่าหนูคิดว่าพี่น่าจะดูหลายที่
ใช่เวลาที่
เนาะ <laughs> ทำไมถึงเลือกที่นี่อะคะ
มันไม่ผ่านนะ
อ๋อที่อื่นไม่ผ่านเหรอคะ
ใช่ครับ
ไม่ผ่านคือเขาให้เหตุผลไหมว่าเพราะอะไร
ก็นี่แหละครับไอ้มีค่างวดรถใช่มันก็เลย
ภาระ มอไซค์ส่งเท่าไหร่พี่
2,000ครับ
เงินเดือน15,000ส่ง 2,000 ก็เหลือตั้ง 13,000เนาะเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เช่าห้องอยู่ไม่ได้มีภาระอื่นเนาะก็ไม่แน่ใจนะคะว่าทำไมถึงไม่ผ่านนะคะมาที่เรานะคะ
ครับ
ผ่านเร็วไหมคะพี่ผ่านเร็วไหมกี่วัน
ก็เร็วครับประมาณ2 วัน
2 วันเนาะได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็พี่เขาไฟแนนซ์เขามาเซ็นที่นี่เลยไหม
ใช่ครับเซ็นที่นี่เลย
เซ็นที่นี่เลยนะคะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีอะ
ไม่มีเลยนะคะ ก็ นะคะ ลูกค้าเลือกถูกแล้วนะคะ มาเต็นท์ถูกแล้วนะคะ เราดันให้ทุกเคสอยู่แล้วนะคะ จัดที่ไหนไม่ผ่านก็มาที่เอกออโต้คาร์นะคะ ก็มีบริการนะคะ ฟรีทุกอย่างเลยนะคะ ตามโฆษณาเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ฟรีทุกอย่างเลยไม่เสียเงินเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินนะคะ
ครับ
ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าซื้อรถยนต์จะต้องมีเงินก้อนมีเงินดาวน์นะคะ แบบพี่ต้นก็คือไม่ต้องดาวน์ด้วย แล้วก็แถมโปรไปจุกๆเลยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะทำอาชีพอะไรก็ไม่ต้องกังวลนะคะ พี่ต้นก็เป็นรปภเนาะ
ครับ
อาชีพรปภก็คืออยู่ในกลุ่มจะว่ากลุ่มเสี่ยงก็ไม่เชิงเนาะเพราะว่ามันจะเป็นแบบว่ารปภกับที่มันต้องดูสถานที่ว่าเราเป็นที่ไหน
ใช่ครับ
เนาะถ้าเกิดว่าน่าเชื่อถือหรืออะไรยังไงไม่มีการโยกย้ายไปต่างจังหวัดบ่อยนะคะ ก็ผ่านง่ายๆแบบพี่ต้นนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวให้พี่ต้นฝากลูกค้าท่านอื่นดีกว่าที่เขาดูอยู่แล้วทำรปภเหมือนพี่อาจจะ
อ๋อ
ว่าเผื่อจะหารถสักคันนึงมาหาที่ไหนถ้าที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็สำหรับค่าท่านไหนครับที่ว่าสนใจอยากได้รถใช้ฮะเข้าไปที่เอกออโต้คาร์ครับ
จิ้มมาเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับจิ้มมาเลยครับ
<laughs> จองแค่9 บาทนะคะ แล้วก็แถมทุกอย่างฟรีเลยนะคะลูกค้าก็
ครับใช่ครับ
ขับใช้ลืมเลยกว่าจะได้ผ่อน
<laughs>
<laughs> นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเอกออโต้คาร์ทั้ง3เพจของเรานะคะ5สาขาของเรานะคะ ไม่ต้องอยู่ใกล้สระบุรีหรือลพบุรีก็ได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อย่างที่เซลเนไปส่งมาก็ ใต้เหนือออกตกก็คือไปมาหมดแล้วนะคะ ลูกค้าก็ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะคะ ก็เข้าไปดูรถก่อนนะคะ แล้วก็ทักปรึกษาแอดมินนะคะ อย่างพี่ต้นก็ทำสัญญาที่อื่นไม่ผ่านก็มาที่เราผ่านนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ วันนี้เซลเนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับลูกค้าอย่าลืมนะคะ ทักเพจมาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่ สนใจหารถนะคะ ทักมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อย่างพี่ต้นนะคะ confirm อีกหนึ่งเสียงนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ต้นมากนะคะ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับอีกหนึ่งอาชีพนะคะ
ครับ
ที่เป็นทางเลือกให้ลูกค้าเนาะวันนี้ก็เซลเนกลับลาแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบาย